มาดูข้อที่10กันดีกว่านักเรียนจ๋าแหมโจทย์ข้อนี้มันน่าสนใจมากตรงที่ว่าเข้าใจว่าเคยเป็นข้อสอบเตรียมอุดมมาก่อนนะข้อนี้ เข้าใจว่าอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่าข้อนี้เป็นข้อสอบสสวทนะข้อสอบเก่า เขาบอกว่า100คูณ99ลบ99คูณ98ตัวนี้คูณกัน แล้วก็ลบก้อนนี้คูณกัน ทันไหมฮะแล้วก็บวกก้อนนี้คูณกันแล้วก็ลบก้อนนี้คูณกันมันทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ลูกรัก ดังนั้นหนูจะเห็นว่า มันมีบวกลบบวกสลับกันไปเรื่อยๆบวกลบบวกสลับกันไป เรื่อยๆแล้วก็ก้อนนี้ใช่ไหมคูณกัน นะ แล้วก็บวกก้อนนี้อ่ะโอเคไม่ว่ากันครูทำการสังเกตก้อนนี้ก่อน สังเกตก้อนนี้ก่อน มันบวกลบบวกลบไปเรื่อย หน้าเลขคี่อ่ะลูก หน้าเลขคี่มันจะเป็นลบ เห็นไหมนี่เห็นไหมหน้าเลขคี่เห็นไหมเป็นลบเห็นไหม ส่วนหน้าเลขคู่อ่ะมันจะเป็นบวกเนี่ยหน้าเลขคู่เป็นบวก โอ้โห ข้อนี้ใช้วิธีเดียวเลยคือ ดึงตัวร่วมฮะ ดึงตัวร่วมครับนักเรียน เห็นไหม ดึงตัวร่วมเลย ครูจะทำการจับคู่มันแล้วก็ดึงตัวร่วมถามว่าจับยังไงจับอย่างนี้เลย จับอย่างนี้เลย จับ4ตัวเลย หนูจะเห็นว่า100คูณ99ลบ99คูณ98คำถามคือมีตัวร่วมกันคือเลขอะไรครับ คือ99ครับ ดังนั้นครูสามารถดึง99เนี่ยออกไปได้ ทันไหมฮะครูก็เลยจะใช้วิธีการดึงตัวร่วมคือครูดึง99ออกมาข้างในจะเหลือ100ใช่ไหมลูกกับอะไรกับลบ98นี่ไงคู่หน้าจบไปแล้ว ทันไหมฮะถัดไปไปดูต่อก้อนสีส้ม มี97กับ97เป็นตัวประกอบร่วมกันครูดึง97ออกไปอีกรอบนึง ดังนั้นบวกใช่ไหมมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนี่นะเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกก็บวก97คูณใครลูก98ลบ96นี่ไงเห็นไหมเนี่ย98ลบ96อ๋อ มันคือเลขคู่ลบเลขคู่นั่นเอง ข้างหน้ามันคือเลขคี่กับเลขคี่ ทันไหมฮะเดาซิก้อนถัดไปคืออะไรเดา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 9997ต่อไปน่าจะเป็น9อะไร95ครับเพราะมันคือเลขคี่ คูณกับใครเดาสิ198ต่อไป9896เฮ้ย98ตัวนี้มันไปสัมพันธ์กับ98ตัวนี้แสดงว่า96ตัวนี้ต้องมาสัมพันธ์กับ96ตัวนี้มันก็เลยกลายเป็น96ลบ94ครับ หนูต้องหา pattern ให้เจอ หนูต้องหา pattern ให้เจอหาเองนะลูก หาเองนะลูกอ๋อมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ จนไปถึงก้อนสุดท้าย ก้อนสุดท้ายคืออะไร ซึ่งตรงนี้มันจะต้องมีเลขก่อนหน้านี้ ใช่ไหม นักเรียนจะเห็นว่า 9 9 9 7 9 5 ถ้าตรงนี้หนูต้องดึงอะไรออกไป ถ้าสุดท้ายมันต้องดึง2ออกไปใช่ไหม ดึง2ออกไป ดังนั้นครูจะขออนุญาตใส่วงเล็บยังไงดีตรงนี้น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่ง ถูกไหมฮะเพราะมี3เป็นตัวประกอบร่วมกัน งั้นครูดึง3ออกไปได้ไหมได้ ข้างในก็จะเหลือเป็น4คูณ2ถูกไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นบวก3คูณอะไร4คูณ2เห็นไหมฮะแล้วหนูก็ค่อยบวกอะไร2คูณ1ตามมาตัวนี้ไม่มีคู่ ไม่มีคู่ นะอันนี้4ลบ2นะลูกไม่ใช่4คูณ2 4ลบ2นะพอเราดึง3ออกไปใช่ไหมก็จะเหลือแค่4ลบกับ2ขออภัยตัวนี้เลข2ครับติดลบ โอเคและก้อนสุดท้ายไม่มีคู่ ไม่มีคู่ทำยังไงดีให้มันมีคู่ เราอยากได้อ่ะ แสดงว่ามันก็คือ1อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครูเติมค่าเข้าไป1อยู่ข้างหน้าเพราะมันจะได้เป็นเลขคี่ไงลูก3แล้วก็1อยากได้เป็น4ลบ2ต่อไปมันน่าจะเป็นอะไรอันนี้คือ2คูณ1เป็น2 2คูณ1เป็น2มาจากไหนมาจาก2ลบ0ครับ เห็นไหมฮะ ทันไหมมาจาก2ลบ0เพราะว่า2ลบ0ก็ลบกันออกมาก็เป็น2คูณ1ก็ได้2อยู่ดี อ๋อ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเฮ้ยก้อนข้างหน้ามันเป็นเลขคี่หมดเลย9 9 9 7 9 5 3 1ก้อนข้างหลังหนูลบกันออกมาเป็น2 2 2 2แล้วก็2หมดเลย เพราะฉะนั้นครูเลยได้มาเป็นโอเคแหละ กลายเป็น99คูณ2บวก97คูณ2บวก95คูณ2บวกไปเรื่อยถึงตัวที่3คูณ2บวก1คูณ2เห็นไหมลูก เห็นไหมฮะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมดังนั้นพอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บหนูจะเห็นว่าเฮ้ยครูเจ๊2เป็นตัวประกอบร่วมกันอีกแล้วค่ะ หนูดึง2ออกไปเลยลูกทีนี้ ดึง2ออกไปยาวเลยค่ะก็จะเหลือแค่ ดึง2ออกมานะข้างในก็จะเป็น99บวก97บวก95บวก93บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก3แล้วก็บวก1ครับนี่ ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นผลบวกเลขคี่ใช่ไหม ครูสลับนะขออนุญาตสลับนะ สลับนะมันจะกลายเป็น2ข้างหน้าค้างไว้1บวก3บวก5บวกไปเรื่อยถึงตัวที่บวก97บวก99สลับกันเฉยๆนะเขียน1มาข้างหน้าเอา99ไว้ข้างหลังมันก็เลยกลายเป็นผลบวกเลขคี่ ถามว่ามีสูตรเลขคี่ไหมมีนะแต่ครูไม่ให้เพราะครูสอนพวกเราแล้วว่ามันมีสูตรเดียวคือ ต้น บวกปลาย คูณด้วยตัว หารด้วย2มันมีสูตรเดียว ดังนั้นครูก็เลยได้มาเป็น2ข้างหน้าค้างไว้นะลูกต้นคือเลข1บวกปลายคือ99เห็นไหม ไปคิดออกมาก่อนไหมก้อนนี้นะคือก้อนนี้นะ คือก้อนนี้นะ ต้นบวกปลายคูณตัว มีกี่ตัวเนี่ย มีตัวกี่ตัวเนี่ยแล้วก็หารด้วย2มีกี่ตัวไปหาตัวก่อนไป หาตัวก่อนนะ ตัวหาได้จากปลายคือ99ลบต้นก็คือลบ1หารด้วยตัวห่างแต่ละตัวมันห่างกันทีละ2ห่างกันทีละ2หารด้วย2แล้วก็จับบวก1ครับ99ลบ1คือ98หารด้วย2 2 1 2 4 8 2 98บวก1กลายเป็น50แสดงว่ามีทั้งหมด50ตัว ทันไหมครับ ทันเนอะดังนั้นก็จะกลายเป็นต้น บวกปลายคูณตัว ตัวคือ50ไปแล้วแทนเลยได้ไหมแทนเลยละกันคูณ50นะครับ ปรากฏว่า2เนี่ยมันตัดกับ2ได้พอดีเป๊ะเลยข้างหน้า ปึ้งปึ้ง ดังนั้น1ไปคูณกันกับใคร ไปคูณกันกับ50ไปคูณกันกับ100คูณ50ตอบ 5,000 นี่ จบนะเดียนะ ช้อยข้อที่4ครับ อู้ข้อนี้แอบยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแอบยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถูกไหมแอบยากอยู่เหมือนกันนะฮะ